การที่เห็นอดีตอนาคตมันเป็นสิ่งหนึ่งที่เรียกว่า ญาณนะหรือเรียกว่าอภิญญา มันเป็นคุณภาพของจิต ที่มันมาจาก ผลของ กำลังสมาธิที่มันได้ที่มันสูงกว่าฌานเนี่ยที่มันเกิดเป็นอภิญญา มันเลยทำให้มันมีปัญญาชนิดหนึ่งที่สามารถ ไปหยั่งรู้ถึงอดีตก็ได้ อนาคตก็ได้ เหมือนเรา นั่งอยู่ตรงนี้เนี่ย เรานั่งอยู่ตรงนี้ พอเรา เคยไปต่างประเทศไหม ไปที่ประเทศไหนมาบ้างเอ่ย ญี่ปุ่นอย่างเช่นญี่ปุ่นเนี่ย พอเรานึกถึงประเทศญี่ปุ่นปุ๊บเนี่ย จิตมันไปเลยใช่ไหม มันจำได้ใช่ไหมว่าไปตรงไหนมาบ้าง ไปอยู่ตรงนั้นไปอยู่ตรงนี้ ไป เมืองนั้นเมืองนี้ จิตมันส่งไปปุ๊บเห็นเลยตรงนี้มีเมืองตรงนี้มีออนเซ็นตรงนี้มีอะไรเนี่ย คือจิตมันคิดไปปุ๊บมันถึงเลย โดยที่ไม่ต้องนั่งอะไรไปเพราะฉะนั้นพลังจิตเนี่ยมันจะ เร็วกว่าแสงอีก แสงเขาบอกว่ามันเร็วแล้วใช่ไหมที่ ความเร็วปีแสงอย่างนี้ แต่พลังจิตมันไวกว่านั้น คือคิดปุ๊บถึงปั๊บเลย อย่างเช่นเคยไป เราอยู่กรุงเทพอย่างนี้ คิดปุ๊บเนี่ยถึงเลย ว่าห้องเราอยู่กรุงเทพเป็นไงเป็นไง ญาณหยั่งรู้ถึงอดีตอนาคต ของผู้ที่ทำได้ที่ท่านมีอภิญญาก็อยู่ใน ลักษณะอย่างนั้น พอท่าน ส่งที่จะไปรู้ปุ๊บมันก็จะทำงานทำให้เห็น หรืออาจจะเป็นรู้มากรู้น้อยเนี่ยก็อยู่ที่กำลังของแต่ละท่านอีก บางองค์ระลึกได้มากบางองค์ ระลึกได้น้อย อย่างพุทธเจ้าไม่มีที่สุดไม่มีประมาณเนี่ยอย่างพระ สารีบุตรพระโมคคัลลานะก็มีขอบเขตจำกัด เท่านั้นอสงไขยเท่านี้อสงไขย บางท่าน ก็เพียงแค่ไม่กี่ชาติ อนาคตแค่ไม่กี่ปี บางท่านไม่รู้เลยก็มี พระอรหันต์บางองค์ไม่รู้อดีตอนาคตก็มีนะ แต่เพราะท่านแต่สิ่งสำคัญคือท่านอยู่กับปัจจุบัน ปัจจุบันของท่านดีกิเลสท่านหมดสิ้น แต่ว่าท่านไม่มีญาณแต่ท่านไม่มีอภิญญาที่รู้อดีตอนาคตก็มี อันนี้ท่านจึงบอกว่าเป็นเรื่องเฉพาะตน เป็นเฉพาะตนเฉพาะคนที่ทำได้ หรือบางคนไม่ได้เป็นพระอริยเจ้าแต่ รู้อดีตอนาคตก็มี อย่างผู้ที่ได้ฌานสมาบัติ อย่างพระเทวทัตอย่างเงี้ยเขาก็มีฤทธิ์นะ เขาได้โลกียฌาน เขาไป แปลงเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ไปแสดงฤทธิ์ให้เจ้าชายอชาตศัตรูเลื่อมใสเนี่ย ก็เป็นผลของกำลังสมาบัติกำลังสมาธิที่เขาได้ แต่เขาเอาไปใช้ในทางที่ผิดสุดท้ายก็เสื่อม พอเสื่อมแล้วเอากลับคืนมายากเนี่ย พอเอากลับคืนมาไม่ได้ก็เลยหาทางที่จะไปทำบาปสารพัด สิ่งเหล่านี้มันขึ้นขึ้นลงลงนะ ถ้ายังไม่ใช่พระอริยเจ้ามันมีจะ พอหลงปุ๊บ ถ้ามีเรื่องเงินทองเรื่องลาภสักการะเรื่องความโลภเข้ามา สิ่งที่เคยได้ อภิญญาที่เคยเห็นเนี่ยหายหมดเลย พระพุทธเจ้าเคยเล่าอดีตของท่านให้ฟังเนี่ย ครั้งหนึ่งท่านเป็นฤาษีนี่แหละ เป็นฤาษี ท่านได้สมาบัติ8นะ ท่านอยู่ที่ป่าหิมพานต์ พอเวลา ฤดูหน้าแล้ง หน้าหนาวหน้าร้อนท่านก็จะเข้าเมือง หน้าฝนท่านก็อยู่ในป่าแต่พอหน้าแล้งหน้าอะไรท่านก็จะออกมาเข้าเมืองมาบิณฑบาตมา ใช้ชีวิตในเมือง ทีนี้เจ้าเมืองก็เลื่อมใส ก็นิมนต์ท่าน มารับอาหารที่วังทุกวันท่านก็อาศัยอยู่ที่อุทยานสวนป่าของพระราชานะ ครั้งหนึ่งท่านไปงานศึก สู้รบนะต่างเมืองท่านก็มอบหมายให้พระเทวีเนี่ย เป็นผู้ถวายอาหารบิณฑบาต ทุกวันเนี่ยท่านไม่ได้เดินมานะ ท่านเหาะมา เพราะความมีฤทธิ์ท่านทำได้เนี่ยท่านเหาะมา ทีนี้เผอิญวันนั้นเหาะมาผ่านหน้าต่าง พระเทวีเพิ่งจะ ส่งน้ำเสร็จนะ นุ่งผ้าขาวบาง ว่าแวมแวมเนี่ย ท่านก็เหลือบไปมองเห็นเนี่ย เห็นปุ๊บเนี่ย กำลังสมาธิที่ทำให้เหาะได้เนี่ย drop ลงเลย ดีที่ท่านค่อยๆเอาเครื่องลงนะ ไม่งั้นร่วงตุบเลย มันก็ค่อยๆลงล่วงค่อยๆลงค่อยๆลงค่อยๆลง สุดท้ายเหาะมาอย่างดีนะเดินกลับคอตกไปเลย กว่าจะทำฟื้นขึ้นมาได้เนี่ยยากเลยเพราะว่า จิตมีความอยากในกาม มีความกำหนัดเกิดขึ้นเนี่ยเพราะว่าเห็นพระเทวีของพระราชา สวย กามราคะเกิดขึ้นกำลังสมาธิตกลงไป เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้มันยังเป็นโลกิยะ ท่านจึงสอนไม่ให้ติดนะ ถึงแม้จะเก่งจะขลังจะศักดิ์สิทธิ์รู้อดีตรู้อนาคตแต่ถ้ายังไม่หมดกิเลสมันก็ยังต้อง เกิดต้องตายอยู่ดีนะ เพราะนั้นก็หมายความว่าการที่รู้อดีตอนาคต ไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องของที่จิตส่งออกหรือว่าเป็นความปรุงแต่งแต่มันเป็นการที่เอา ญาณปัญญาของท่านเนี่ยไปอย่างรู้ถึงอดีตอย่างรู้ถึงอนาคต เหมือนกับเราต้องการจะรู้อะไรเราก็ไป search พอรู้เราก็กลับมา ไป search ดูเรื่องนั้นเรื่องนี้นั่นแหละที่เรา search หาใน Google คล้ายๆอย่างนั้นแต่ว่ามันไวกว่านั้นเพราะเป็นพลังจิต